แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะคะ เราจะมาดูกันว่ารายชื่อจังหวัดไหนบ้างที่ประกาศล็อกดาวน์นะคะ Covid-19 พ่นพิษเกาะติดจังหวัดไหนพื้นที่ใดประกาศล็อกดาวน์หรือเป็นพื้นที่เสี่ยงต้องงัดมาตรการคุมเข้มมาใช้นะคะ ผลพวงจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา2019 หรือ Covid-19 ในช่วงหลายวันที่ผ่านมามีจำนวนยอดผู้ติดเชื้อโควิดสูงสุดต่อเนื่องนะคะ ส่งผลให้หลายจังหวัดหรือในบางพื้นที่เสี่ยง ต้องหามาตรการสกัดควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดและมีการประกาศล็อกดาวน์ในหลายพื้นที่ ทั้งนี้ฐานเศรษฐกิจได้รวบรวมข้อมูลแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์หรือประกาศเป็นพื้นที่เสี่ยง ต้องมีการปิดชั่วคราว โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ 1 จะเป็นจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ประกาศล็อกดาวน์ตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคม 63 ถึง 3 มกราคม 64 โดยกำหนดพื้นที่ควบคุมโรคห้ามเข้าออกเด็ดขาด ได้แก่ปิดตลาดกลางกุ้งและหอพักศรีเมือง ส่วนพื้นที่ต่างๆที่ปิดชั่วคราวอาทิสนามกีฬา สนามมวย สนามเด็กเล่น สถาบันกวดวิชาโรงเรียน สถานที่รับเลี้ยงเด็ก ร้านสะดวกซื้อ หรือร้านค้าปลีก ให้ปิดบริการตั้งแต่ 22 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา และงดให้บริการพื้นที่นั่งหรือยืนรับประทานอาหาร หรือเครื่องดื่มภายในร้าน ตลาดและตลาดนัดเปิดทำการเพียง 6 ชั่วโมงเท่านั้น สำหรับจังหวัดสมุทรสงครามประกาศล็อกดาวน์สถานที่เสี่ยงภัยบางพื้นที่จำนวน 28 กิจการ ตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคมถึง 4 มกราคม 64 ได้แก่สถานบริการสนามไก่ชน สนามพนันปลากัด โรงภาพยนตร์ ร้านเกม ร้านคาราโอเกะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เคาน์เตอร์บริการ อำเภอยิ้ม ตั้งแต่ณห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี สาขาสมุทรสงคราม โต๊ะสนุกเกอร์ สถานประกอบการคล้ายสถานบริการ สถานศึกษาทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม สถาบันกวดวิชา สถาบันสอนภาษาต่างประเทศ ดนตรี ศิลปะ จังหวัดสมุทรปราการยังไม่มีการประกาศล็อกดาวน์ แต่มีการปิดสถานที่เสี่ยงอาทิสถานศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชน และสถาบันกวดวิชาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนผู้สูงอายุในอำเภอพระสมุทรเจดีย์และอำเภอพระประแดง เป็นการชั่วคราว สถานบริการบาร์คาราโอเกะให้นั่งรับประทานอาหารอย่างเดียว งดเต้น โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคมถึง 4 มกราคม 64 ส่วนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรียืนยันยังไม่ประกาศล็อกดาวน์ ยังสามารถเดินทางเข้าออกได้แต่ขอความร่วมมือคุมเข้มในพื้นที่อำเภอสองพี่น้องเป็นพิเศษ เนื่องจากมีกลุ่มเสี่ยงมาก ดังนั้นเลยต้องมีการประกาศออกมาเฉพาะ และมาตรการต่างๆจะเพิ่มขึ้น อาทิ ในสถานที่ที่คนเข้าไปมากจะปิดชั่วคราว เช่นสวนสนุกตลาดนัดร้านเกม ร้านอินเทอร์เน็ต จังหวัดเชียงใหม่ออกประกาศล็อกดาวน์พื้นที่เสี่ยงโดยจำกัดการเดินทางของประชาชน ใน 3 ตำบลของอำเภอแม่อายได้แก่ ตำบลท่าตอน ตำบลมะลิกา และตำบลแม่อาย มีผล 21-23 ธันวาคม อัปเดตล่าสุดเปิดรายชื่อจังหวัดไหนประกาศล็อกดาวน์ เมื่ออัปเดตล่าสุด 23 ธันวาคมเวลา 15 นาฬิกานะคะ